สบายดีเนาะหมู่เพื่อนที่มาติดตามทางช่อง YouTube เนาะ หมู่เพื่อน เอฟ ซี เนาะมื้อนี้เราสิมารีวิวรีวิวบอร์ด เจ็ดสี่หนึ่ง สองบอร์ด แล้วก็แผ่น TR เนาะขนาด output เนาะ Super ได้ลงซิงเนาะ Super ได้เด้ตัวนี้ คู่ที่หนึ่งนี่เป็น Super ได้เนาะสองอันเนาะสิมี output อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะสิมี output อยู่ห้าห้าคู่เนาะข้างละห้าคู่เนาะนี่แหละเพิ่น R R กระเบื้องตัวใหญ่เพิ่นให้มาเนาะเป็นค่า ศูนย์จุดสามสาม โอห์มห้าวัตต์เนาะตัวนี้สิแม่นสิบโอห์มเนาะครึ่งวัตต์เนาะ R ตัว อาร์ บี เนี่ย อันนี้เป็น อาร์ ซี เนาะเจ็ดสี่หนึ่งนี่สิเอาไฟเข้าขา E เนาะขยายออกขา C เนาะอันนี้มันขา C เนาะคือจุดออกลำโพงจุดลำโพงเนาะต่อลำโพงเนาะ C นี่ตรงนี้เนาะอยู่หม้องนี้เนาะอันนี้เนาะนี่ขา E ขา B อ่าขา C เนาะ C มันสิรวมกันเนาะ R กระเบื้องตัวใหญ่ๆเนี่ยนี่เนาะหม้องเอาไฟเข้าเนาะเวลาเราต่อไฟเราบ่อยากเอาไฟเข้าหม้องนี้ก็เข้าตรงจุดบอร์ดที่เขาเขียนบอกนี่เนาะเราต่อเข้านี้เลยเนาะเอาเข้าจุดนี้เนาะนี่จุดขา E เนาะนี่ขา E เอาเข้าขา E อยู่มุมสุดนี่เนาะนี่ตรงนี้เข้ามามีสัญลักษณ์ไว้อยู่เนาะเอาเข้าขา E หม้องทรานซิสเตอร์เนาะจุดเพราะว่าทรานซิสเตอร์จะได้รับไฟจากจุดไฟโดยตรงแล้วเนาะบ่ผ่านเอาหม้องนี้เนาะหม้องนี้มันสิเป็นลายปิ้นทองแดงเนาะมันสิจะบ่ร้อนเนาะเวลามันจ่ายจ่ายถ้าเอาไฟเข้าหม้องนี้เนาะไฟมันจ่ายออกมาทองทองมันสิร้อนเนาะเอาเข้าหม้องนี้แล้วเนาะเข้าเอาหม้อง E แล้วเนาะ E บวกสิมี E E บวก E ลบเนาะตามไล่เบิ่งตามแผ่นเมนบอร์ดเนาะเนี่ยภาพก็สิวุบวับวุบวับนี่แหละนี่เนาะ Super Drive เนาะอันนี้เป็น Super Drive เด้อไดอัน output เบอร์เดียวกับ output เนาะเบอร์เดียวกันกับทรานซิสเตอร์ที่เป็นภาคสุดได้สุดที่สองเนาะอันนี้เป็นสุดได้ตัวที่หนึ่งเนาะนี่ตัวที่หนึ่งเด้อที่สองแล้วมาอยู่นี่ติดกับซิงเลย Super Drive เรื่องซิงเนาะอันนี้เป็นขา B ขา C เนาะขา E เนาะตัวนี้ <coughs> ได้นี่เนาะ ขา B ของทรานซิสเตอร์ของเป็นของชุดไดเนาะ ใส่ก็ใส่ R อันนี้เป็น R หนึ่งวัตต์เนาะ เอามิเตอร์วัดเบิ่งได้ได้สี่สิบเจ็ดโอห์มเนาะ หนึ่งวัตต์เนาะ เข้าขา E เนาะเอ้ย เข้าขา B เนาะนี่ขา B เนาะ ขา B ของทรานซิสเตอร์เนาะนี่ อันนี้ขา E เนาะขา C อยู่นี่เด้อขา C นี่เนาะ วันนี้ขา C นี่แม่น R ตัวใหญ่ๆนี่ใหญ่เด้ตัวนี้ใหญ่แฮงเนาะ เย็นประมาณห้าวัตต์ผมจะ ห้าวัตต์ R ตัวนี้เด้อเอามิเตอร์วัดเบิ่งได้ แปดโอห์มเนาะตัวนี้เนาะ R ตัวนี้เนาะ ต่อใส่ขา C เนาะ เข้าขา C เนาะ ขา C ของ ของซุปเปอร์ไดเนาะ เบอร์ซุปเปอร์ไดก็สิเป็นเบอร์กับเอาเดียวกับเอาพุทแหละสมมุติว่าตัวนี้เป็น หนึ่งเก้าสี่สามหรือว่าห้าสองศูนย์ศูนย์ก็ เนาะก็ก็แบบเดียวกันข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้กับข้างนี้ก็ต่อกันเนาะนี่เนาะ R ตัวนี้เข้าขา C เนาะ ขา C ของทรานซิสเตอร์เนาะ ลงมาลง C รวมเนาะ C รวมของ output ของ ชุดขนานของ ที อาร์ นี่เนาะนี่ ที อาร์ output เนาะนี่เนาะเป็น C รวมหม้องนี้เนาะ จาก C รวมของตัวนี้เนาะ นี่ จ้ำ มาเข้าขา B เนาะจากขา C ตัวนี้ ต่อจาก R หม้องเดียวนะขั้วขั้วของ R ตัวนี้เนาะต่อขา C เนาะ บ่แม่นว่าเว้าผิดเว้ยขออภัยเนาะ ต่อจากขา C ของ ของไดเนาะมาลงนี่ เข้าขา B เนาะขา B นี่ ขา B ของสุดของ output เนาะนี่เนาะเข้าขา B เนาะ ต่อจาก C ซุปเปอร์ไดเนาะ จ้ำมาลงนี่เนาะอันนี้อันนี้กับนี่บ่มันขาดกันบ่ได้ต่อกันนะ นี่เนาะตัดลายปิ้นเนาะขาดด้วยกันเนาะนี่ มาเข้าขา B เนาะ นี่เนาะขา B ขา C ขา E เนาะนี่ นี่คือ E เนาะนี่นี่ นี่เนาะ เราต้องจ้ำ ขา C นี่ลงขา B นะจึงใช้งานได้เนาะ ซุปเปอร์ไดจึงจึงทำงานได้ชุด output จึงทำงานได้เนาะ ฝั่งนี้คือกันเนาะเฮ็ดคือกัน อธิบายคือกันกับฝั่งนี้แบบเดียวกันเนาะ นี่เนาะลายปิ้นมันสิเห็นมันสิ ซับๆซ้อนๆกันนี่มันสิบังกันมันสิ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็เฮ็ดคือกันเนาะแบบเดียวกันเนาะ output หาคู่ เอาเบิ่ง ได้เนาะ อ่า <coughs> มาเบิ่งเมนบอร์ดเนาะ บ่แม่นได เว้าผิด เฮาสิคร่อม C ใส่เนาะ C แล้ว C ตัวนี้เนาะ นี่กับตัวนี้เฮา นี่เฮาสิมาคร่อม C ค่าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าใส่เนาะ ร้อยโวลต์เนาะ ตัวนี้หนึ่งศูนย์ห้า <coughs> ร้อยโวลต์นี่แม่นบ่ ขาวค่าหนึ่งศูนย์ห้าเนาะ คร่อมใส่นี่เนาะ C ถ้าโมไฟสูงแล้วมัน เราต้องเปลี่ยน C นี่เป็นประมาณนี้เนาะ นี่ร้อยไมโครแล้วก็ร้อยโวลต์เนาะ นี่เนาะ สองข้างเนาะ นี่เอา เอาเบอร์กล้องกันนะ เดี๋ยวเนาะ คันถ้าหากเราบ่เปลี่ยนนี่ เราอัดเข้าไฟสูงไฟหลายๆเข้านี่มัน C มันสิบวมแล้วก็ระเบิดเนาะ ตัวกลางนี่ก็หาบ่ได้เนาะ ได้สองร้อย สองร้อยโวลต์เนาะ สี่สิบเจ็ดไมโครฟาราดเนาะ สี่สิบเจ็ด ตัวนี้นะ นี่เนาะ C นี่ก็เอามาคร่อม C ตัวนี้เด้อ สีเหลืองๆอันนี้บ่ได้ใส่กับอัน ไอ ซี เด้อ ไอ ซี นี่ก็เป็นเจ็ดสี่หนึ่งเนาะ นี่เนาะ อันนี้ยังประมาณสิบ สิบสอง เค เนาะตัวนี้เนาะ สามวัตต์ตัวนี้ นี่เนาะ อันนี้ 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 เปลี่ยนบ่เป็นค่าเก่าเนาะ อันนี้ค่าเดิม อันนี้เป็นห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบโอห์มเนาะ ตัวนี้ R ตัวนี้นะใส่เนาะ เพิ่มอัตราเกณฑ์ขยายเนาะ อันนี้ค่าเก่าเนาะ อันนี้ก็ค่าเก่าเนาะ ค่าเก่าเนาะ อันนี้ก็ค่าเก่า อันนี้ก็ค่าเก่าเนาะ นี่เนาะ แล้วมา มา ห้าสิบโอห์มนี่ คันใส่คู่เดียวแล้วต้องใส่เนาะ ถ้าหากบ่ได้ใส่คู่เดียวละ เราจ้ำผ่านเลยเนาะ ต่อตรงเลยเนาะ พอมาใส่อยู่นี่ อยู่ อยู่แผ่นนี้เนาะ แล้วก็สุดได้ได้นี่ก็เป็น เจ อี สามสี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์ สามห้าศูนย์ เนาะ เพราะว่า รองรับทนไฟสูงได้เนาะ ตัวเก่ามันก็เป็น บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ อันนี้ก็เป็น บี ดี หนึ่งสามเก้า เนาะ ตัวเก่าเนาะ เราบ่ใช้เอาตัวใหม่เอา สามสี่ศูนย์ สามห้าศูนย์ ใส่เนาะ เป็น เอฟ เจ อี สามสี่ศูนย์ สามห้าศูนย์ เนาะ โอ้ยบ่เห็นค่า C input นี่ก็ C coupling นี่ก็ใส่ อันหนึ่งค่าหนึ่งศูนย์ห้าหรือว่าหนึ่ง หนึ่งไมโครฟารัดเนาะอยู่นี่เด้อ ตัวนี้แบบบ่มีขวดอะ คือบ่เห็นตัวหนังสือเนาะ โอ้ยกล้องก็เบลอ เหลื่อมๆแล้วเนาะ นี่ แผ่น ก็สิประมาณนี้แผ่นเนี้ย สั่งซื้อมาจาก Lazada เด้อนี่เด้อ แผ่นตัวนี้อันนี้ก็ซื้อมาคือกัน มาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไรเอาเนาะ อันนี้ โมยังบ่แล้วเนาะตัวนี้ ยังไปต่ำอยู่แต่ว่า เนาะ คันโมเปลี่ยนนี่เนาะเปลี่ยนสีเนาะ เปลี่ยนสีนี่นี่ ให้มันหับไฟสูงได้เนาะนี่มันไฟต่ำเนาะนี่ เปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้ ไอซีนี่ก็เจ็ดสี่หนึ่งเนาะ ตัวกลางนี่ ซีตัวนี้ ให้มันได้ร้อยโวลต์เนาะ ร้อยโวลต์อันนี้มันสองร้อยเนาะ เอาบ่ซีเรียสเนาะเฮ็ดใส่เองเนาะสองร้อยสี่สิบเจ็ดไมโครฟารัดเนาะตัวนี้ ลายปิ้นน้อยเนาะ นี่เราตัดเนาะตรงนี้ นี่เราตัดออก อ่าก็สิประมาณนี้เนาะคลิปก็สิยาวเกินไปแล้ว เนื้อหาสาระก็สิบ่หลาย มารีวิวเนาะ แผ่นขนาน ที อาร์ output เนาะเป็น ซูเปอร์ไดลงซิงเนาะ ติดซิงเลยเนาะอ่าราคาอะไรก็ ก็สิประมาณนี้เนาะผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็ ผ่านๆเนาะผู้เฮ็ดบ่เป็นแล้วก็มาศึกษาเรียนนำกันผู้เฮ็ดผู้ถ่ายนี่ก็ มารีวิวนี่ก็ บ่เป็นคือกันเนาะ เรียนคือกันเนาะ อาจสิบ่คักสิบ่สมบูรณ์แบบปานใดเนาะ เจ็ดสี่หนึ่งเนาะ นี่ ขนาดอาวุธได้หลายคู่คือกันเนาะ ถือว่าเป็นบอร์ด เจ็ดสี่หนึ่งกันเนาะ ไผบ่นิยมแต่นี่ มันราคาถูกดีเนาะ ก็เปิดก็ไปขับดอกสิบห้า สิบแปดได้คือกันเนาะ ขนาดก็ เจ็ดแปดคู่เนาะ ได้สบายเนาะ ถ้ามีซุปเปอร์ไดลงนี่ก็คือได้หลายคู่ ก็สิขนาดอันเพิ่มอาวุธได้ได้หลายคู่เนาะ คันมี นี่มันมีซุปเปอร์ไดเพิ่มเนาะ อ่าผิดพลาดประการใดขออภัยเนาะ